นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักมาเฟียตอนที่7 มุกดาราคิดว่าตัวเองฝันไป แต่ความรู้สึกแปลกๆทั้งในกายและสายตาแปลกๆของอานนท์ที่จับจ้องอยู่สร้างความสงสัยให้เกิดขึ้น ทว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาด้วยสภาพร่างกายที่ไม่บุบสลาย เสื้อผ้าหน้าผมอาจจะยับยู่ไม่เป็นทรง แต่ก็ไร้ร่องรอยของการถูกรังแก แต่ใบหน้าหล่อเข้มของคนนอนร่วมเตียงนี่สิ ทำเอาหัวใจของคนเมาเต้นไม่เป็นสัม คุณอานนท์ตื่นแล้วหรอ หนูมุกขี้เมา เขาจ้องเธออยู่นานแค่ไหน มุกดาราไม่รู้ เพราะทันทีที่เธอเห็นคนนอนร่วมเตียง เธอก็รีบสำรวจตัวเองเป็นอย่างแรก เมื่อเห็นว่ายังคงแต่งตัวเรียบร้อยดี จึงเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง เธอนี่มันไม่ได้เรื่องเลย ลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพ เขาบอกเสียงดุ และมันทำให้มุกดารากระเด้งตัวลุกจากเตียงแล้วตื่นเต็มตาโดยทันที ร่างอวบเกือบกลิ้งตกเตียงเพราะความรีบร้อน ฟากฝั่งทางอานนท์ที่ตะแคงร่างบอกเธอแค่มองดูเด็กเส้นด้วยสายตาไม่บอกความรู้สึก ขอโทษค่ะที่ฉันเมาในหน้าที่ เธอละล่ำละลัก รู้ตัวก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวให้เร็วๆ ผมไม่ชอบห้องน้ำเลอะเทอะ เตือนไว้ก่อนนะ ว่าเธอจะต้องเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย และออกมาเตรียมเสื้อผ้าของฉันด้วย ที่สำคัญตัวของเธอก็ต้องแต่งให้สวย ดูดีกับการเป็นเลขาของฉันด้วย อย่าให้ไม่ได้เรื่องเด็ดขาด เข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจค่ะ ฉันจะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ อ้อ อีกอย่าง เรื่องตั๋วเครื่องบินก็ด้วย จัดการซะ ถ้าเราตกเครื่องในเช้าวันนี้ ผมเอาเรื่องคุณแน่ อานนท์ขู่สำทับ เขากลั้นหัวเราะได้สำเร็จ ท่าทางตื่นกลัวลุกลี้ลุกลนของคนตัวกลมดูน่าขันพอๆกับน่ามอง อานนท์ยอมรับว่าเขาไม่เคยได้ใกล้ชิดกับใครที่มีรูปร่างหน้าตาธรรมดาธรรมดา ความร่ำ ความร่ำรวยแถมยังหน้าตาดี ทำให้เขาสามารถเลือกคบหาผู้หญิงอย่างที่เขาต้องการได้ ตั้งแต่เป็นหนุ่มมาถึงกระทั่งตอนนี้ ซึ่งเขาไม่ได้สร้างชื่อเรื่องสาวๆ แต่เรื่องการงานก็ยิ่งทำให้เขายิ่งถูกจับตามองจากวงสังคม ค่ะค่ะ ฉันจะรีบจัดการโดยด่วนที่สุด คุณอานนท์อย่าสั่งเยอะสิคะฉันจำไม่ได้ แค่ตื่นมาเจอคุณนอนอยู่ข้างๆฉันก็ตกใจแทบตายแล้ว ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ฉันสัญญาค่ะ สิ้นสุดเสียงของเธอก็มีเสียงปิดประตูดังปัง นั่นทำให้อานนท์หน้าเหวอกับการตอบยาวๆของยายอวบระยะสุดท้าย และท้ายสุดเสียงกลั้นหัวเราะของเขาก็ถูกเปล่งออกมากลายเป็นเสียงหัวเราะที่ดังที่สุด เขาหัวเราะจนน้ำหูน้ำตาไหล ชนิดที่ว่าหัวเราะท้องคัดท้องแข็งเลยก็ว่าได้ นับว่าเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขาหัวเราะชนิดอย่างเต็มเสียง คนอะไร ไม่ผ่านมาตรฐานของเขาสักอย่าง แต่เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขานึกอยากกอดและทำอะไรๆให้ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นไปหมด เธอทำให้เขาหัวเราะชนิดลืมรักษามาตร อยากรู้จริงว่าพ่อส่งเธอมาให้เขาทำไมกันแน่ และทันทีที่มุกดารากลับมาถึงบ้าน ชุลีก็คาดคั้นลูกเลี้ยงสาว ถึงเรื่องของความคืบหน้าที่ให้ไปอ่อยลูกชายของเจ้าของบริษัท ไม่สนเลยว่าคนที่เพิ่งจะเดินทางเข้ามามีทางเหนื่อยอ่อนสักแค่ไหน ว่าไงบ้าง ยิมุก แกไปค้างคืนกับผู้ชายมาข้ามวันข้ามคืน ได้เรื่องบ้างไหมล่ะ เฮ้อ ได้สิคะ มุกไปทำงานที่สิงคโปร์ ถึงได้รู้ว่างานเลขาส่วนตัวเนี่ย มันต้องทำงานทุกอย่างตามที่เจ้านายสั่ง นี่มุกกำลังคิดว่ามุกเป็นคนรับใช้ส่วนตัวของคุณอานนท์มากกว่าจะเป็นเลขาส่วนตัวของเขานะคะ ชุลีฟังคำตอบแกมบ่นเรื่องเหนื่อยของลูกเลี้ยงด้วยความไม่พอใจ จับใจความแล้ว นี่แกจะบอกฉันแค่ว่าแกเหนื่อยแล้วไม่สู้งาน แถมยังจับเขาไม่ได้อีกเนี่ยนะ ดูงี้อยู่ร้านไม่รอแกหรอก ชุลีทำท่าหัวเสียสะบัดหน้าใส่หญิงสาว สรุปสุดท้ายก็เดินสะบัดก้นออกไปจากห้องของลูกเลี้ยงอย่างหัวเสีย การกระทำของชุลียิ่งทำให้มุกดารานึกน้อยใจ นี่ชุลีต้องการให้เธอทำอย่างนั้นจริงๆหรือนี่ ขนาดเมื่อคืนนี้เธอนอนเตียงเดียวกับเขาแท้ๆ เขายังไม่คิดแตะต้องเธอเลยสักนิด เขาคงรังเกียจเธอมากเกินไปสินะ แถมตื่นขึ้นมาเขายังหัวเราะเยาะเธอเสียงดังลั่น ตอนนี้เธอยังได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของเขาดังก้องหูอยู่เลย คนเพอร์เฟกต์อย่างเขาไม่มาสนใจคนอ้วนเตี้ยอย่างมุกหรอกค่ะ เธอบ่น อานนท์ไม่ใช่คนบ้ากาม อันที่จริงเขาไม่เคยปรายตามองเธอเลยด้วยซ้ำ ขนาดตอนที่เธอไปอาบน้ำยังไม่เจอร่องรอยอะไรที่มีแต่ความแสบตอนอาบน้ำที่เท้าของเธอที่เป็นตุ่มหนอง เพราะถูกรองเท้ากัดเพียงเท่านั้น อย่างมากเขาก็แค่สมเพชที่คนอย่างมุกคงใช้ของดีๆที่เขาอุตส่าห์เสียเงินซื้อให้ไม่ได้เท่านั้นเอง เธอยังจำได้ด้วยว่าเขาแค่ปลายตามองรองเท้าของเธอตอนที่ออกมาจากโรงแรมสุดหรูหราที่ใหญ่กว่าห้องนอนของเธอนั่น เฮ้อ มุกดาราถอนใจอย่างเหนื่อยอ่อนอีกครั้ง เตรียมพร้อมจะต่อสู้กับวันพรุ่งนี้ต่อไป นอนให้พอจะได้มีแรงสู้งานในวันพรุ่งนี้ บอกตัวเองแล้วพยายามทำทุกอย่างให้พร้อม เธอจัดเสื้อผ้าและรองเท้าสำหรับวันพรุ่งนี้เอาไว้แล้ว วันนี้เจ็บนักหนา เธอต้องรีบจัดการให้พร้อม วันต่อมาอัปสรก็มองมุกดาราที่นั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะของอัชราด้วยความไม่พอใจเท่าใดนัก เธอไม่เข้าใจอารักษ์เลยจริงๆว่าสามีของเธอคิดอะไรอยู่ถึงได้รับมุกดาราเข้ามา ฉันรู้มาว่าเมื่อคืนมุกดาราพักค้างคืนกับตาอานนท์นะคะ ก็ดูเขาอารมณ์ดีนี่ อารักษ์บอกยิ้มยิ้ม ภรรยาค้อนขวับ ส่วนเขาหัวเราะ รู้ตัวไหมคุณกำลังค้อนผมอยู่นะ อารักษ์หัวเราะเสียงดังลั่นด้วยความพอใจ เขาเคยเห็นภรรยาค้อน แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว และคอนคมได้อย่างน่ารักน่ามองเป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ร่วมกินกันมา อย่ามาทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อนนะคะ ฉันไม่ได้อยากให้เด็กอ้วนนั่นเป็นลูกสะใภ้นะ รู้ไหม อัปสรยังคงอารมณ์เสีย โถที่รัก คุณคงดูละครไทยมามากจนเกินไป ชักจะยึดติดภาคเดิมๆจากความรู้สึก ฉันแค่ไม่อยากให้คุณจับคู่ให้ลูก ผมรู้ครับ แต่ผมไม่ได้บังคับใจใครนี่นา ผมก็แค่อยากให้เจ้านนท์มันเปิดมุมมองใหม่ๆ ได้รู้จักอะไรที่มันนอกกรอบเสียบ้าง ทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคุณ หรือคุณอยากได้คนสวยแต่ทำงานไม่เป็นกันล่ะ คำพูดของอารักษ์ก็ถูกต้อง มันทำให้อัปสรได้คิด ผมคิดว่าหนูมุกมีความดีบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนจากภายนอกสิครับ ทว่าคำพูดของอารักษ์ก็ยังทำให้อัปสรไม่พอใจอยู่ดี รวมทั้งคนที่ยืนอยู่นอกห้องที่เผอิญได้ฟังก็ยิ่งขมวดคิ้วมุ่นด้วยความไม่พอใจ จบแล้วนะคะ หนี้รักซาตาน ตอนที่ 7 นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แต่ยังไม่รู้นะว่ามีกี่ตอนนะคะ ก็ถ้าจบแล้วคงบอกอะค่ะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันนะ